สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับผมช่องกระชัยระเพิด Official นะครับผมมื้อนี้ได้กล่องพัสดุนะครับผม
ไปเลยโทษ
จาก
เป็นจับ
ผู้ใดนอนี่
ว่าหัน
โอ้จาก
ช่องทำ
ผุนทางอัน ทางพพจกสามครับ ขอบคุณของฝากจากน้องปิ๋วนะครับหทัยรัตน์นะครับผมแล้วก็พจกสามนะครับที่ส่งมาให้จักส่งอีกอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องมาติดตามนะครับ ขอให้ขอให้น้องปิ๋วนะครับ เจริญรุ่งเรืองกิจการค้าขายร่ำรวยร่ำรวยต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่าเพิ่นส่งหยังมาให้ครับมาพี่น้องตามมาผู้ใดเฮ็ดเฮือนก็เฮ็ดไปครับบ่เกี่ยวกันอื้อมามามา
เอ้ย
ขอบคุณมากมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากมากนะครับ
เอ้ย
ขอบคุณน้องปิ๋วนะครับ แล้วก็พจกสามด้วยนะครับ
เว้นเออเออมันจะได้เอาของกินเนาะ
ไป
ไปเรียน
โอ้
หอมจังเลย
โอ้ขอบคุณมากมากครับ ทุเรียนแน่นอนเลย
ไปเรียนตัวเนี่ยบอกเป็นกลุ่มผีป่ะ
โอ้ยอย่าเว้าเหม็นก็อย่าเว้า
หอมหอมน้ำล้างไหม
มาแล้วพี่น้องปาด
ก๊อบกับโบกินด้วยกันเลยสิ่งก๊อบกัน
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณปาด้
เอ ย
สิบห้ามา
นาติม นี
เว่้ย หอมจังเว้ย
โอ้ย โอ้
หอม
นี่ปาด มาจากสวนสวนเลยนะครับ
สดจากสวน
สดจากสวนโอ้โอ้
ตามเลย
สามลูกเลยนะครับ
โอ้ยโอ้ยทุเรียนกัดข่อย
อันนี้เงาะโรงเรียนนะครับ เงาะจากสวนนะครับ โอ้ยเกลือสิหอดน้องเนี่ย
โอ้ย
เกลือสิหอดเอาเอาขอบคุณหลายๆ
มันจะส่งมาจะต่างบน
นะครับ บอสมาแต่อันแล้วจันทร์เท่ายังเหรอ
จันทบุรี
เอาขอบคุณขอบคุณของฝาก
ยังมันมีไม่หันมันยังอยู่
โอ้ยมันบูด
มันหล่นลง
อืม
อะขอบคุณมากมายเลยครับ ของฝากจากน้องปิวกับพจกสามนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมากินกันนะครับ อีกสักครู่เราจะมากิน
นี่เด้อขอทุบเลย
เออผมอะขอบคุณทุกกำลังใจครับ
มันหอย
โอ้
ขอบคุณของฝากนะครับผม
เอาไปแบ่งกันตำ
หอยดิ
พี่น้องว่า
คันมันอันนี้
พี่น้องครับ ตอนนี้อ่า
ที่จับใส่กระยาแต่มันปัก
มือพาเฮากำลังอัน
เนาะ
เป็นตาได้กินบ่เนาะครับพี่นี่วันนี้ขอบคุณน้องปิ๋วด้วยนะครับ กับน้องสามนะครับ
เขาแกกหนี้แกกหนี้เขาก็ขายแกจ้างก็แหละอ๋อ
ที่ส่งมาให้ โอ
แกกอยู่มีดมันหัก
้ แซะลงไปเลย
เขาเล่นในโทรทัศน์ปะ
มีดมันบ่คมเด้
อืม
ข้อยก็เจ็บมือข้อย
เรามีเขาคมปะ
มีดมันบ่คม
โอ้มีถุงมือเนาะ
อืม
อะงัดบัดนี้
อืม เดี๋ยวหา
ย่อหาย
อืมงัด
หากระดาษอีกก่อน
โอ้ยได้กินบ่เนาะพี่น้อง <laughs> ห้าเด็กดัก
เจ็บมือเนาะ
เออ นั่นล่ะ
เรามีดแน่นเลย
มีแหลมๆกับอ่อนๆหนึ่ง
โอ้ย มันก็เป็นจั่งซั้น
เอาเบิ่งเจ้า
บ่ต้องผ่าผิดแล้วแงะแงะออก
อะทุบอีกไง
ว่าสิพาไปขาย
ใช่ทุเรียน
ทุเรียนบ่ได้ดอก
บริขายซ้ำ
นั่นเด้มันสิออกอยู่เดะหั้นงัดเข้าไปอีกกลางๆ
ใช่
โอ้ได้กินบ่เนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้นี่บ่คม
หั้นเด้หั้นเด้หั้นเด้
มีดมันบ่คม
ผ่าลงเลิกๆเลย
ไป ไปเบิ้งไปเบิ้งนี่
อะ
อ่าพอคือกัน
เอา ให้มืออาชีพเขา
เจ็บ
ให้มืออาชีพเขาผ่า
อืม
มันมีแรงกด
นี่ อืม
มันมีแรงกดก็คืออยู่
แม่บ่มีเองวะ
ผ่าหม้องพูมันน่ะ
นี่มันบ่
เออ นั่นล่ะ
เขาพาทางไหนวะนี่
แน่ ผ่าพูมันนั่นแหล้ว
นี่บ่
อืม
ปกติข่อยมีแต่กินกำลังสิมันก็แตกแน่นะกินอันเดียวมันก็ชั่วอืมแข็งอยู่น่าจะเป็นเหิมเหิม
นี่บ่
อืม
อืม
เขากินใช่ไหม
แม่น
คิดว่า มันคายมันคายเนี่ย
แม่น
ถ้าอันนั้นมันสิแงะง่าย
หน่วยนี้กับหน่วยนี้หน่วยใหญ่หน่วยได้ใหญ่กัน
อู้เจ็บเบิดมือเฮ้ยบ่ได้เป็นแม่ขาทุเรียนแล้ว
โอ้
อืมเอ้ย
อื้อ
ปาดน้ำจุกอง โอ้ย
ขณะที่รอทุเรียนเราชิมเงาะก่อน
มาผ่าให้แหน่เด้ อ ผู้ใดส่งมาก็ได้ บ่ได้
พามาบอก
เฮ็ดบ่เป็น
นี่เซียนบ่โอ้ย เราซื้อเซียนเว้ย
นั่นดิ
โอ้ย มันแข็งนี่ละก็คือกันนั่นละ
โอ้
อืม แจ๋วเลยบาดนี้ ครับผม โอ้
น่าจะเหิมเหิม
เนาะ
เข้ากสิกะมาว่าเหมาะสองเหมาะซ้ำ
แม่น
สามมื้อพอดีสุก แต่ว่ามันสุกเหรอ มันหอมเหรอ ไปให้ร้านหน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งมันผู้หลายนี่เนาะเนาะน่ะติมคือหน่วยนี้วะ
หนึ่ง หนึ่งสอง
เออ
สาม สี่ สี่คู่
เฮ้ย สวยงามมากเลย
ยัง
หลุดซอยกันเด้อพี่น้องว่าสิได้กินบ่มื้อนี้
ยังเหลืออีกบัวหนึ่งว่ะ
พูด อืม
เป
มันิมาคือบ่แงะอ๋อ
ด
หนึ่ง สอง สาม
ป๊าดพี่น้อง
เธอมันตรุยลงหลุม
เอาค้อนมาแงะออก
เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องวะ
แงะออกบัดนี้
เศร้าเอาเรียบร้อย ขนาดบ่เงาะมันยังสับ
ขอบคุณผู้ที่ฝากมาให้นะครับ เป็นเงินหลายบาทเด้อนี่ เนี่ย
อืม
อืม
หลายโลเด้อนี่เนาะคันฉีดเนาะ
อืม
เอามันเน่านี่ออก มัน
จั่งใดบัด
ทุเรียนสุกบ่
ตีออก มันต้องงะออก
ตีจั่งใด
เอามีดงะ
เหียงะออก อืมงะทั้งผีน้ำตีให้มันสุดให้มันสุด
พี่มันต้องเอาแต่หัว
งะทั้งหัวมันเออ
เริ่มมันหัวมัน
ยังบ่สุดบ่มึงเนาะ
อืมบ่
บ่
ใช้มีดเรา
เอาไปไว้แล้วได้
ผ่านี่ตัดออกอีกก้นมันหั่น
หือ
เอองะแต่ก้นมันหั่นเออได้กินแล้วมั้ยเนาะพี่น้อง โอ้โอ้โอ้มีดสิหักเด้
เอาค่ะ
อืมภูใหญ่ๆนี่ฟึดขึ้นมาเลย
พี่บ่
แม่นค้อนใส่โลดแหม
เอาหินเจียหรือมันหยังแหย่
เออเนาะโอ้ย
โอ้แหลมคักแหลมคักเนาะ
เจ็บมือ
เออ นั่นเด้
เอาทางนี้อีกบ่
อืม
มึงปาดบัวนี่ออกกันนะ
บ้านนอกบ่เคยพ้อทุเรียนพี่น้อง กินยากกะด้อฝรั่ง
ปึ๊บอืมสมพอมันจะงาว
เอ๊ะมันคือขาวใช่ไหม
ว่าแล้ว มันยังไม่สุก
ฮะ
สุกบ่
พอดี
แต่ข้อยมักแบบนี้เดะ
พอดีกินพอดีกิน พอดีกิน
เฮิม
กำลังเหิมแต่ว่ามันแกะยากมันบ่แตกเนาะ
พอดีกิน
เนาะ
อู้สวยงามมากครับ
เอ๊ะสีแบบขาว
สวยงามมากเลย
โอ้ยแซ่บแบบนี้
แซ่บแบบนี้
โอ้ แข็ง เออๆพอดีกิน พอดีกิน
เรามักแบบนี้เดะ
พอดีกินครับพี่น้อง
อืม
เบิ่ง
เละหลายก็บ่แซ่บ
ลองเบิ่ง
แม่น
พอดี
พ่อใหญ่กินนี่แกะกินโลด
อืม
พ่อใหญ่ติ๋วเลาบ่กินดอก
ไอ้ข้อยยังสิพบนี้อยู่นี่
นี่แหละพ่อใหญ่แม่ใหญ่ปุ่นกับพ่อใหญ่เหน่ง
แกะออกบัดนี้
พ่อใหญ่เหน่งบ่ให้แม่ใหญ่ปุ่นขี่รถนำ
แกะกินโลดปลาย
กินทุเรียน
แม่แกให้แน่
จั่งเอามีดปาดก่อน เดี๋ยวจะเอามีดกรีดนี่ออกจั่งสิได้กิน
เอาไปใส่กระปุกได้บ่
ลุ้นกันแบบหน้าดำหน้าแดงเลยนะครับ
ลุ้นเหงื่อแตกเลย
อืมจั่งใด
มันต้องเอามีดกรีดนี่ก่อน
อู้แข็งแข็ง มันไม่สุกเนาะ
มันกำลังเหิมแต่ว่า
ข้อยข้อยหั้นมักเละๆนิดๆข้อยหั้น
มันเละแต่มองเยี่ยว
แต่ว่าข้อยมักแบบนี้กรอบกรอบ
อ้าวมักแล้วดึก
ถ้าเล็กกว่านี้น้อยนึงมันก็แสบเนาะ
ตอนนี้ แมนลูกนี้น่าเสียไปกิน
อืมซองเสมอนะให้มันแตก
นี่
แข็งบ่
มันจัง
โอ้พอดีกิน ดึกเลยคันชิดดึกเลย
อืม
อีกซองเสมอให้มันเนื้อมันแตก
แข็งนะครับ มันแข็งนะครับ
เปลือกมันแตกนะอ่ะ
แม่นี่สิ
จังกิน จังพาง่าย
โอ้
พอดีส่ำนี่ใส่จาน
กินเลยแล้ว
ใส่ปากเลย
โอ้พอดี
อันแหละจาน
อืม อืม
จานให้ทิด
โอ้พอดี
อุ๊ยจะ
หวานหวาน
อื้อหื
เนาะ
อ
อืม
อืมพูดแบบไง
นึกเลย อืมขึ้นหอร้านเขาดิ
อืมกำลังแซ่บไร
อืมเออ
บ่มีกลิ่นนะ
กินกินกินเลย
พ่อใหญ่บ่ลองบ่บ่มินดอก
มันแซ่บ
อีพอแล้วคือบ่มักนะ
อืม
โรยก็บ่กินบ่
อืม
ผู้นี้บ่มีเนาะ
อืมหน่อยหนึ่ง
โอ้ยบ่แยะ
มันบ่มีพูดนะฮะนั่นละ
อันนี้เด้
เออ นี่มี
ชิมทุเรียนจันทบุรี
ของแท้
อื้อหืออร่อยอร่อย
อืม
ดึกเลยจ้ะเนี่ย
บ่เดี๋ยวอุ้ยนิดหลาย
มาพี่น้องมา
อะไรมันปูไหม
เมื่อไหร่เล็กหน่อยเอาจิตเอามา
ลองถ่ายลงเบิ่งมันสิบ่ขี่รถมาโลด
อืม
พอดีนี่มื้ออื่นนี่
อืม
อืมข้อยกินหลายบ่ได้เดะข้อยเป็นโรคเบาหวาน
ดึก ไป เจ้าเดี๋ยวไป
กินไม่ไปว่าอยากอะ
อืม
พอดี มันๆแซ่บๆเละกว่านี้กินบ่ได้โลดเนาะ
แมนอืมครับ
อ้อเขาคำนวณถูกต้องนะ
อืม
อืมอ้อ
ครับขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ